ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ลูกยิงฟรีคิกยอดเยี่ยมประจำครึ่งปีแรกของปี 2015 อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมไปกดให้ขอบสนามหน่อยเด้อ อันดับที่ 10 มาถึงพี่แกตะบึงตีนซัดเต็มที่บอลนี่วิ่งมุดใต้คานไปสำราญกับตะข่ายแบบ Amazing กิ่งกล่องแก้วเลยฮะ ดูการวางเท้ายิงบอลนี่หมุนติ้วลิ้วลมไปกับมุมแบบเยี่ยงรองเท้าเบรกเกอร์สั่งได้ดังใจขอไข่สองฟองจริงๆ อันดับที่ 9 พี่ปานิดแกสะกิดบอลด้วยความแรงบอลแม่งพุ่งเข้าประตูแม้แต่นาบุฟฟอนยังได้แค่มองดูบอกขากูเป็นเหี้ยอะไรทำไมไม่ขยับไปรับวะดูกำแพงจะโดดเหยงเหยงยังไงก็ไม่สูงเท่าบอลที่ร่อนลงที่หมายได้อย่างสุขสมอารมณ์หมายเลย อันดับที่ 8 ซัดจากริมขวาบอลเข้าไปหามุมสามเหลี่ยมอย่างโหดเหี้ยมโกนี่หน้าแหกกระแทกเสาแทบจะตายคาที่เลยฮะ ดูครับเลเวลตีนพี่นี่เด็ก 99 จริงๆยิงปุ๊บเลี้ยวปั๊บเข้าสามเหลี่ยมแบบพอดีเป๊ะตำนานโกชาติไหนก็ไปไม่เป็นนะเจอลูกแบบนี้ อันดับที่7โรดริเกสแกอัดแรงขาบอลพุ่งด้วยความเร็วเข้าหาเสาเด้งเข้าประตูคนดูพากันคิดนี่ตีนคนหรือตีนช้างยิงซะเสาแทบล้มลมแทบจับกูเลยดูภาพช้าพี่แกวิ่งเข้ามายิงปุ๊บบอลพุ่งเด้งเสาปั๊บหาเมโรดริเกสแกหันควับมาบอกถึงกูไม่หล่อแต่ท่ายิงท่ายากกูเยอะว่ะ อันดับ 6 พี่อลอนโซแกโชว์ยิงด้วยตีนซ้ายบอลเลี้ยวหายไปเสียบมุมดังใช้เวทมนต์เป็นเวทตีนเลยครับ ดูภาพช้าครับพี่แกสั้นแบบบรรจงส่งบอลหมุนติ้วปิวลงเสียบมุมโกทุ่มตัวจะปัดแต่ก็ได้แค่เฉียวเยี่ยวเล็ดกันไปฮะไม่ทัน อันดับ 5 มาถึงวิ่งสับตีนเข้ามาซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสาเข้าไปแบบโกบนระยะแม่งก็โคตรไกลทำไมมึงยิงเหมือนใกล้เลยวะไอสัตว์ดู replay ฮะระยะนี่เกือบจะครึ่งสนามพี่แกยิงเสมือนจุดโทษนี่ตีนพี่ประกอบด้วยกล้ามเนื้อเหี้ยอะไรยิงโคตรแรงถุงข้าวแกงกระจุยเลย อันดับ 4 ยืนมองเลงมุมกัน 2 วินาทีแล้วเมสซี่แกปรีเข้ามายิงบอลวิ่งเสียบเสาโกนี่พุ่งสุดหัวใจแต่ก็ไปไม่ทันครับดู replay ฮะกำแพงยืนกว้างเพียงใดไม่ใช่ปัญหาเพราะแกพาบอลข้ามหลบมาซบตะข่ายเหมือนกินกล้วยร้านอหมวยจริงๆง่ายเหี้ย อันดับที่ 3 เนม่าแกยืนหาช่องแล้ววิ่งมาทะยานบอลด้วยปลายตีนแล้วก็อย่างที่เห็นกับท่านผู้ชมทั้งนมเล็กนมใหญ่นมไม่มีตะข่ายนี่แทบขาดกระจุยเลยดูว่าเทตั้งแต่ท่าวิ่งแถมยิงสวยงามเหมือนชามที่ล้างสะอาดบอลนี่ปาดเข้ามุมชนิดที่ว่าโกนี่แดกลมอิ่มแทนข้าวเลยคว้าไปแดกเต็มๆ อันดับ 2 วิ่งมาซัดเต็มข้อล่อเต็มตีนจากอุตรดิตถ์จนข้ามมาสถิตอยู่ที่กรุงเทพอย่างทันใจเหมือนใช้รถทัวร์เจ๊เกียวเลี้ยวมาส่งเลยฮะ ดูภาพช้าครับเกือบครึ่งสนามพี่แกยิงฝ่าข้ามมาแบบว่าตีนกูนี่สเต็ม99รองเท้าตีบวกเต็มที่การ์ดอีก4ใบเลยโหดสัตว์รัดคอตายจริงๆอันดับที่ 1 พี่อุ้มแกวิ่งดุ่มๆตะคุ่มมายิงส่งบอลเลี้ยวโค้งข้ามสะพานทะยานเข้าสามเหลี่ยมดินแดงสไตล์ตะแคงตีนยิงแม้แต่โค้ชยังต้องโดดโลดเต้นดีใจจนลืมแกเลยฮะนับเป็นลูกยิงฟรีคิกที่ได้รับรอง ISO 9002 ว่าของจริงส่งออกนอกได้คุณภาพสำหรับเขาคนนี้ธีราทรบุญมาทัน และนี่คือขอบสนาม TOP 10 หากชอบใจอันดับไหนอย่าลืมเม้นไลค์บอกกันไว้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน Super Score อัปเดตผลบอลกันสดสดสดกว่ากุ้งทะเลเผาแถวเยาวราช เจาะลึกแม่นยำทำเหตุการณ์ทุกข่าวสารทุกประตูพร้อมให้คุณโหลดกันฟรีๆได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS ขอบสนาม TOP 10 ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่
Living la vida loca. She'll push and pull you down. Living la vida loca. Her lips are devil red. When she gets a corner of mocha. She will wear you out. Living la vida loca. Living la vida loca. Living la vida loca.